หลวงพ่อครับอันนี้ผมขอถวายขันธ์ห้าหลวงพ่อนะครับ กายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสัพพะปาปังโยโทโส อันว่าด้วยโทษอันใดที่ข้าพระพุทธเจ้าภุชงค์โอฬารนิธิกุลทรงราชประทับทรงพระฤาษีภูมิผู้ชงเดินดงผลสัตว์ไม่เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินสอง พระครูสุขปัญญาวุฒิหลวงพ่อน้ำเต้าทอง หลวงพ่อสายยันจะเจริญด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ขอ พระครูสุขปัญญาวุฒิหลวงพ่อน้ำเต้าทองหลวงพ่อสายยันจะเจริญโปรดเมตตาอดโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าภุชงค์โอฬารนิธิกุลสงฆ์ สาเข้าเข้าสู่พระนิพพานธรรมใดหลวงพ่อน้ำเต้าทอง พระครูสุขปัญญาวุฒิ หลวงพ่อสายยันจะเจริญบรรลุธรรมแล้วขอให้ข้าพระพุทธเจ้าภุชงค์โอฬารนิธิกุลสงฆ์ บรรลุธรรมพระครูสุขปัญญาวุฒิ หลวงพ่อน้ำเต้าทองหลวงพ่อสายยันจะเจริญตราบเข้าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิดโอมผู้ชมมหานาคราชนามาพระนะโมพุทธายะโอมมะกรุสีผู้ชมนะโมโพธิสัตว์โตพรหมเดินดงดื้อลือลือลือผู้ชมนักราชวิถีวิเทวาปูเชมิ
หมดเลย ถือแบบแม่ ได้ถือไหม มีมีมีสองช้อยด้วย